ครับผมสวัสดีครับปั่นเพื่อสุขภาพและท่องเที่ยวกับผมแซมสิริพงศ์ครับคราวนี้เรามาปั่นจักรยานกันอยู่ที่อ่าทะเลนะครับ ตรงนี้คือแถบชายทะเลบางปูนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมภาพบรรยากาศ รอบๆเลยนะครับ มากันแล้วเพื่อนๆ หนึ่งยายเน้นผ่านไปแล้ว สวัสดีครับ ชื่อครับ
หญิงค่ะ
หญิงคุณหญิงกันมาแล้ว จะเด็ดนะครับ จะเด็ดนะครับที่ประดุงนะครับ น่ารักนะครับ